บอลแล้ว
เป็นยังไงลูกสบายดีคือเก่า
สบายดี
เป็นไงบ้างวันนี้แบบ คิดฝันว่าเสด็จมาหากันอีกคิดฝันบ่
หนูอ่ะอยากมาแต่หนูก็บ่คิดว่าสิได้มีโอกาสมาจังซี่แหมเพราะว่า
อ่า
ไอ้พี่ก็มีงานซุมื้อจังซี่แหมหนูก็บ่คิดว่าไอ้สิยื่นโอกาสให้แบบ
สวัสดีจ้า บ้านเห็นปาด ก่อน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 มันเกิดกี่คนนี่ สามคนบอก
มาจาก
เกี่ยวไป มาถึงแล้วนะครับผมน้องเคมาถึงแล้วลูกอ่ะ
อ่า
มาหอดแล้ว ไม่เจอกันนานมากกี่ปีแล้ว
น่าจะเกือบสามเกือบสามปี
เฮ้ยมันย้อนแสงว่ะย้อนแสงว่ะหันหน้ามาดิปะเออ สามปีแล้วไม่เจอกันหกพันคน
สูงกว่าบอลเลยนะ
เออ
สูงกว่าบอลแล้ว
เป็นยังไงลูกสบายดีคือเก่า
สบายดี
เป็นไงบ้างวันนี้แบบ คิดฝันว่าเสด็จมาหากันอีกคิดฝันบ่
หนูอ่ะอยากมาแต่หนูก็บ่คิดว่าสิได้มีโอกาสมาจังซี่แหมเพราะว่า
อ่า
ไอ้พี่ก็มีงานซุมื้อจังซี่แหมหนูก็บ่คิดว่าไอ้สิยื่นโอกาสให้แบบนี้จังซี่
เออ
ก็ดีใจค่ะ
จริงๆแล้วอ่ะ มันก็ผ่านมาหลายปีแล้วเนาะเรื่องราวผ่านมาหลายปีแล้วแต่ว่าก็ แต่วันนี้ก็เดี๋ยวให้น้อง อ่าได้คุยกับ เอฟ ซี ไปแล้วเนาะ ได้สได้สไปแล้วเนาะเออ ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบจ้ะ
ยี่สิบแล้วคืนนี้ร้องกี่เพลงนี่
สาม
อันนี้ใครอ่ะ
อ่าที่ตากล้องที่สาวจินจ้ะแต่ว่าเป็นผู้จัดการจำเป็น
รอ อะไรนะ
มาเป็นผู้จัดการจำเป็นจ้ะ
อ๋ออันนี้พูดอะไรสักนะ
อันนี้ที่มีสารจินจ้ะหัวหน้าที่มีสารจิน
อ๋อ อ๋อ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 พี่เห็นเมื่อกี้เหรอ
นั่นน่ะ
อ๋อทีมไรเหรอ รอมันรอมันน้องเบนเลยอ่ะ รอเหมือนกันเลยรอกับน้องเบนอีก เดี๋ยวแต่งหนาเดี๋ยวโอเคไหนบอ ขึ้นหลังจากพี่ประมาณพี่ขึ้นประมาณห้าเพลงอืม น้องเคสสวยน้องเคสสวย
ค่ะ
อย่าลืมวันนี้ซื้อบัตรกลุ่มปิดให้กำลังใจน้องเคสด้วยนะครับ วันนี้บอกเลยว่า ภาพประวัติศาสตร์ ภาพประวัติศาสตร์พี่น้องหลังจากที่แบบว่า โดนหลายปีแล้วไม่ได้เจอกันหลายปีแล้วแล้วแบบกลับมาแบบ ครั้งนี้ อาจจะเป็นรูปแบบใหม่แล้ว ไงบอโอเคบอ
หนูตื่นเต้นอยู่นะหนูว่าเด็กเป็นยังไงสี่อย่างเดียว
บ้า ยี่สิบปีแล้วเป็นสาวแล้ว ไม่ได้เจอกันสามปีสี่
สามน่าจะสามจ้ะเพราะว่าตั้งแต่หนูสิบสิบหกสี่สิบเจ็ดมั้ง แต่ว่าตอนนี้ยี่สิบแล้วจ้ะ
เออ เรื่องราวผ่านมาแล้วผ่านไปเนาะอะไรก็ช่างมันเถอะเดี๋ยวค่อย นั่นกันแต่งหนาก่อน
จ้ะ
โอเคนะครับเดี๋ยวให้น้องพักผ่อนก่อน วันนี้ได้ขึ้นเวทีแน่นอนเจอกับน้องแน่นอน โอเค